ว่าฉลองปีใหม่โดยไม่มีน้ำเหล้าได้ไหม ได้ นี่คือความเหนือโลก โอ้ได้ยังไงอ่ะเขาจะต้องมีกัน ก็เราจะพิสูจน์ว่าไม่ต้องมีสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็จะได้เพื่อนแล้วมีความจริงใจด้วยไม่ใช่เป็นเพื่อนกันเฉพาะตอนเมาเมาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็เป็นเพื่อนกันนี่เราเป็นเพื่อนกันอย่างมีสติเต็มเต็มเลยนะไม่ได้เมานะเห็นชัดเจนแล้วก็ มีอะไรอะไรต่างๆที่ดีช่วยกันทำอะไรแบบเนี้ยในในวันปีใหม่ โดยเฉพาะที่ตั้งอกตั้งใจอะ ว่าอะไรที่เป็นความดีแล้วเนี่ย นับแต่นี้ไป โอ้โหเลิกงามยามดีมากเลยฉกฉวยโอกาสตอนปีใหม่เนี่ยเป็นเลิกงามยามดีมากเลยจะต้องเริ่มต้น ถ้าชีวิตคนเราเนี่ยมีจุดเริ่มต้น และเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเนาะมีจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องแล้วก็ลงมือกระทำจริงๆตามนั้น
ค่ะ
นั่นแหละเหรียญก้นถุงที่จะเดินทางต่อ นี่คือลักษณะของผู้เหนือโลกถ้าไม่เหนือโลกแล้วยังไงโอ้ยอันนี้ดีมากเลย จบ โอ้ดีมากโอ้วันนี้เป็น จบ ในหนึ่งวันอะไรทำนองอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็คือทางโลกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าเหนือโลกแล้วสิ่งดีทำต่อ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 เนื่อง อันนี้ดีตัดสินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องมาละล้าละลังว่าเอ๊ะมันดีหรือไม่ดี ชัวร์ หนึ่งเดียว เนี่ย โลกุตระก็จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ นะคะ
จริงๆแล้วการยึด เช่นยึดเทศกาลขึ้นปีใหม่เนี่ยแล้วก็อาศัย มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยและสมควรทำอย่างยิ่ง นะเพราะเราเพราะการเวลาเนี่ยมันจะเคลื่อนผ่านไปเรื่อยถ้าตอนนี้เราไม่อาศัยการเวลาผ่านไปแล้วมันก็ไม่ใช่ปีใหม่แล้วมันก็ผ่านไปแล้วมันก็หมดโอกาสแล้ว ควรอย่างยิ่ง แต่ การยึดอันนี้เนี่ย แทนที่ว่า จะยึดเพื่อให้เกิดตัวยินยอม กับยึดเพื่อให้เราอยู่ณจุดเดิมจุดที่เก่า นี่ยังไม่ได้ฉลองปีใหม่ มันยึดยึดนะนะแต่ยึดยึดความวิเศษอะไรของตัวเองก็แล้วแต่แล้วก็อยู่ณที่เดิมยึดความสุขเก่าๆโอ้โหเสียดายอะไรต่างๆก็แล้วแต่
อืม
เห็นไหมแทนที่ว่าจะยึด เพื่อที่จะยอมยอมอะไรยอมใคร ยอมอยู่กับความเป็นจริงที่เกิด และ ใครเป็นผู้สร้างความเป็นจริงให้ชีวิตเรา ตัวเราเองแต่ละขณะที่เราทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเพราะฉะนั้นพรปีใหม่ที่ดีที่สุด ดูแลกรรมการกระทำของตัวเองเพราะการดูแลการกระทำของตัวเองนี่แหละ คือการที่จะยอมให้ชีวิตเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าขึ้น และคนที่ยอมให้ชีวิตตัวเองเจริญก้าวหน้าขึ้นเนี่ย มีข้อทดสอบ อยู่กับใคร ก็มีตัวโอเค เพราะว่ายอมให้ชีวิตเจริญขึ้นทุกคนก็ต้องมีเป็นเจ้าของชีวิตที่จะทำให้ตัวเองเจริญขึ้นเขาก็ทำให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นเพราะฉะนั้นอยู่ในหมู่กลุ่มของคนที่มีศีลเนี่ยเราจะเห็นความเจริญของกันและกันเป็นบทที่เสริมความพัฒนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นตัวยอมนะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่มียืดหยุ่นกับคนอื่นจะต้องให้เขาเหมือนเราเปียบ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
เมื่อนั้น จบ เมื่อนั้นแหละคือตัวยึดให้รู้ไว้ล้างตัวยึดซะแล้วยอมชีวิตเราจะเป็นสุข การที่คนเราเนี่ยไม่ยอมรับในความมีอัตตาหรือไม่เห็นอัตตา นั่นแหละจะหมดโอกาสในการล้างอัตตา
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าอัตตสัมปทาถึงพร้อมด้วยอัตตาเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญนะถ้าไม่มีอันนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะจัดการกับอัตตาได้คิดดูหิริโอตตัปปะจะเกิดได้เมื่อมีการรักษาศีล แล้วเราบกพร่องแม้นิดแม้น้อยก็หาทางแก้ไขนี่แหละจะเกิดเนี่ยเพราะละอายใจแล้วแก้ไขแต่ละครั้งตัวเราก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นความจริงอีกอย่างที่เราจะมองเห็นอ่านออก
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว มันก็ยังแช่อยู่ที่เก่าถ้าไม่ละอายใจไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เราก็ไม่เกิดใหม่ปีใหม่แล้วนี่แหละสัทธรรมเจ็ดนี่แหละคือสิ่งที่จะต้องมีศรัทธาในการปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วก็จะได้พลังในการตัดกิเลสที่เรียกว่าปัญญา
ค่ะ